สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 30 นะครับเดือนกันยายนนะครับพรุ่งนี้ก็เข้าเดือนใหม่แล้วนะครับเข้าเป็นวันที่ 1 ตุลานะฮะฉะนั้นครับวันนี้วันศุกร์นะครับใครหลายคนก็อาจจะเตรียมตัวนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยนะฮะวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับฉะนั้นทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง เรียกว่ารัดกุมนะครับใครที่มีการสำคัญและสะดวกที่จะใช้ฤกษ์วันนี้ทำการมงคลก็ทำตามปกติไปได้ครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษหน่อยนะครับเตรียมข้าวเตรียมของอะไรให้ครบถ้วนล่วงหน้าไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ คลิปเรื่องของสถานการณ์การเงินครับผมทำเมื่อตั้งแต่ต้นสัปดาห์นู่นนะครับต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องของสถานการณ์การเงินนะครับของดวงเมืองดวงโลกนะฮะในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะครับ โดยเฉพาะ บ้านเมืองเรานะครับจะดูว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมลงท้ายว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกนะครับอันนี้เขียนไว้ล่วงหน้าบอกไว้ล่วงหน้าแล้วก็อัดคลิปไว้ล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นลองไปฟังดูนะครับว่ามันจะเกิดเหตุอะไรบ้างนะครับ เรื่องของการเงินในประเทศเรานะครับในบ้านเมืองเรานะครับ แล้วก็ พอทำคลิปนี้ได้สักเกือบสัปดาห์นะฮะ เมื่อวานก็มีข่าวนะฮะกนง.เขาปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับนี่ขึ้นดอกเบี้ยมาอีกแล้วนะครับฉะนั้นใครที่เป็นหนี้สินนะกับทางแบงก์หรือกับอะไรก็ตามเนี่ย หนี้มันก็จะบวมขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่บางข้อที่อยู่ในคลิปนี้ลองไปฟังดูนะครับผมเตรียมเรื่องของการเงินว่าอยู่ยังไงกินยังไงใช้ยังไงลงทุนแบบไหนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะครับเนี่ยครับกดนะฮะสถานการณ์การเงินนะครับ3เดือนสุดท้ายครับเตรียมตัวรับแรงกระแทกนะฮะ โอเคนะครับมาดูเรื่องของ เลขมงคลแล้วก็สีมงคลนะครับที่ใช้ประโยชน์ในการต่างๆของเราได้นะครับ เอาเลขก่อนนะครับเลขมงคลเลขแรกครับคือเลข2นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข5นะครับเลขต่อมาคือเลข1สุดท้ายคือเลข3นะครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกนะครับสีแรกคือสีเหลืองนะฮะสีต่อมาคือสีชมพูนะครับสีต่อมาคือสีม่วงนะครับและสุดท้ายนะครับที่ใช้ดีคือสีทองนะครับ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีดำนะครับสีเดียวนะครับโอเคนะ แล้วก็ เรื่องของต้องเตือนก่อนนะครับเรื่องของฟ้าฝนนะครับ พายุนะฮะไม่ว่าจะจังหวัดทางภาคอีสานนะครับจะอุบลจะขอนแก่นจะ จังหวัดที่เกิดผลกระทบนะครับอันนี้ อยากให้คอยเฝ้าแล้วก็คอยตามข่าวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกระทบนะครับเอาจริงๆก็ไปทั่วเหมือนกันนะฮะ แต่ละภาคที่เจอน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะ โดนทั้งระบบนะครับทั้งประเทศนะครับในการติดต่อการเดินทางการทำมาหากินหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับกับผู้ที่ช่วงนี้ต้องเผชิญนะฮะกับพายุแล้วก็เรื่องของฟ้าฝนเรื่องของน้ำนะครับใครที่อยู่ภาคอีสานนะครับ มาส่งข่าวกันบ้างนะครับว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับที่บ้านหรือว่าที่หมู่บ้านของเรานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเจอ พิษของฟ้าฝนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับส่งข่าวกันได้นะครับให้เพื่อนๆได้ทราบนะฮะโอเคนะครับแล้วส่วนจริงๆภาคกลางนะอย่าง อยุธยานะฮะน้ำบางเขตนะฮะก็มีท่วมหลายจุดแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จ่อชะลอนะครับเตรียมเข้ามาฮะเมืองกรุงแล้วนะครับก็เตรียมความพร้อมกันไว้บ้างนะครับโอเค มานะครับในเรื่องของ ดวงผมจะพูดถึงดาวพฤหัสนิดนึงนะครับมันมีดาวพฤหัสนะครับนี่ที่ เข้าใกล้นะครับโลกมากที่สุดในช่วงรอบ59ปีนะครับนี่ในช่วงวันก่อนนะครับ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าใกล้นะครับใครที่อายุ59นะฮะ หรือว่าเกิน59ไปแล้วนะครับก็ให้รู้ว่าเมื่อ59ปีที่แล้วนะครับดาวพฤหัสนะครับมันมาอยู่ตำแหน่งในปัจจุบันนะครับในช่วงนี้นะครับนี่คือเข้าใกล้โลกมากที่สุดนะฮะ ดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองดาวแห่งการพอกพูนดาวแห่งการเพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณนะครับ ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งการเงินเงินเพิ่มดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของปัญญาปัญญาเพิ่มดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของ เรียกว่า หน้าที่การงานนะครับก็มีความมั่นคงแล้วก็มีงานเพิ่มขึ้นมาคือมันประมาณแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อ59ปีนะครับดาวพฤหัสเนี่ยมันอยู่ในเรียกว่าราศีมีนนะครับ เมื่อ59ปีที่แล้วนะแล้วก็ตอนนั้นดาวพระเสาร์นะครับก็อยู่ในราศี มังกรนะครับนี่ซึ่งมันตรงกับปีนี้เลยนะเพราะฉะนั้น ปี25ประมาณ2506นะครับประมาณนี้นะครับถ้า59ปีโลกเกือบ60ปีนะครับก็มา2506นะฮะ เราก็ต้องมาดูว่าช่วงขวบปี0506นะครับ เมืองประเทศไทยกับโลกเรา ในเมื่อดาวมันเข้าใกล้ โลกเรามากที่สุดเนี่ยและดาวมันส่งผล หรือว่าความรุนแรงทั้งเรื่องบวกเรื่องลบนะครับดาวพระเสาร์ประมาณอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็ไปค้นสืบค้นดูนะฮะ อย่างแรกครับปี2506นะฮะ2505 0506ประมาณนี้ประมาณ05หรือ06ประมาณนี้เนาะ มันเกิดเรื่องของ พายุนะครับที่ ตะลุมพุกนะครับ ใครที่เคยอ่านข่าวนะฮะแล้วลองไม่ก็เสิร์ชหาดูก็ได้นะครับมันก็ภาคใต้นะครับเกิดพายุใหญ่นะครับพายุงวงช้างนะครับโอ้โหบ้านแล้วก็ประชาชนนะครับมีบ้านเมืองพังเยอะนะครับแล้วก็ประชาชนแบบล้มหายตายจากนะครับพอสมควรเลยนะครับมันเป็นพายุที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันเข้ามาในตำแหน่งนั้นนะครับซึ่งปกติมันไม่มีนะฮะเนี่ยแล้วก็ พอมองถึงนู่นนะครับเป็นปีที่อิตาลีนะฮะเกิดเหตุสึนามิซูเปอร์สึนามินะครับสึนามิใหญ่นะครับโอ้โหพัดรุนแรงมากนะครับมันหมายถึงเรื่องของภัยธรรมชาติครับที่จะรุนแรงในช่วงจากนี้ไปครับใครที่จำคลิปผมได้ผมเคยพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับแรงๆนะครับในโลกเพราะฉะนั้น มีโอกาสเกิดนะครับในช่วง3เดือนสุดท้ายนะครับเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ภัยธรรมชาติแรงๆนะครับมันเติมน้ำเลยครับพฤหัสเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในราศีมีนของดวงเมืองนะครับซึ่งมันจะอยู่ในธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเติมน้ำเต็มที่เลยนะฮะเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เตือนเรื่องของน้ำหรือฟ้าฝนนะครับแล้วก็แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวแผ่นดินทรุดนะฮะก็เตือนเรื่องนี้ไว้ครับหลักๆนะครับก็คงประมาณนี้ครับวันนี้เมื่อวานนี้พูดถึงนะฮะเรื่องของ อุกกาบาตนะครับเรื่องของการที่นาซาส่งยานอวกาศนะฮะไปชนอุกกาบาตเพื่อที่จะเบี่ยงเบน เส้นทางนะฮะเพื่ออนาคตอาจจะมีอุกกาบาตลูกใหญ่กว่าแล้วก็เราก็จะส่ง ระเบิดนะครับไประเบิดนะฮะเพื่อไม่ให้มันลงมาในโลกครับจริงๆไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะพอมันถ้ามีข่าวจริงๆหรือว่ามันมีเหตุการณ์โครงการแบบนี้ครับแปลว่าเขาคงเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับบางทีอาจจะกำลังตรงเข้ามาแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกข่าวให้เราทราบด้วยก็ได้นะครับเขาอาจจะเตรียมโครงการบางอย่างเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ และอยากทราบเพื่อนๆนะว่า ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีมีข่าวว่าสัปดาห์หน้าครับอุกกาบาตใหญ่จะชนโลกครับแล้วโลกจะแตกแล้วนะฮะ เพื่อนๆจะทำอะไรนะครับอีก1สัปดาห์อีก7วันนะฮะอยากรู้ว่า7วันอย่างนี้ไปเนี่ย เพื่อนๆจะทำอะไรนะ บอกกันหน่อยก็ดีนะฮะนะเราจะได้รู้นะครับว่า7วันที่เหลือนะครับ ยังจะทำงานอยู่หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ยังทำงานอยู่หรือเปล่านะ อยากรู้นะฮะว่าอีก7วันโลกจะแตกเพื่อนๆจะทำอะไรกันนะครับโอเคดูดวง12ราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีนครับวันนี้ครับวันนี้เริ่มที่มังกรนะครับวันนี้คนราศีมังกรต้องระมัดระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงครับวันนี้มีอะไรที่แบบคิดมากฟุ้งซ่านนะครับเกิดขึ้นได้รวมไปถึงเรื่องของดาวพระจันทร์วันนี้โคจรอยู่ในภพลาภะนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ว่าเป็นนิจหรือว่าหมดพลังนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับข้อแรกครับเราต้องมาดูว่าดาวการงานเลยก่อนนะครับดาวการงานคือดาวพระศุกร์ช่วงนี้โคจรเป็นนิจเหมือนกันนะครับมันเลยกลายเป็นว่าระยะนี้งานแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะงานที่ทำบางทีมันสปีดไม่ค่อยขึ้นแล้วก็มีภารกิจหน้าที่การงานมันลุมๆเข้ามานะครับงานหลักก็ทำงานย่อยงานรองหรือว่างานพิเศษบางคนอาจจะมีงานแบบ ถูกใช้ไว้วานให้ทำอะไรเป็นพิเศษนะเนาะประมาณแบบนี้นะครับหรือว่าต้องไปแก้ปัญหาของงานอะไรประมาณแบบนี้นะครับเยอะหน่อยนะก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้ดูสับสนนะเป็นวันที่งานดูมึนๆงงๆยุ่งๆพอสมควรนะครับบางท่านก็อาจจะต้องใช้คนมาช่วยนะครับถ้าเป็นไปได้นะผมว่าวิธีสไตล์การทำงานของวันนี้นะครับคุณอย่าประมาทคุณรัดกุมรอบคอบนะครับรัดกุมรอบคอบนะเพราะว่ามันจะมีหลุดหลงได้ง่ายๆคนคือปัญหาของเราวันนี้นะครับคนที่ ทำงานร่วมด้วยหรือว่าคนที่คุณต้องคุยหรือว่าติดต่อด้วยนะครับ เขาอาจจะ วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่างหรือว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารหรืออีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะมีไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานนะฮะเลยกลายเป็นว่างานมันหลุดหรือว่างานมันช้าๆไปหน่อยนะครับฉะนั้นวันนี้คุณต้องมีสมาธิแล้วก็คอยแก้ปัญหากับงานแล้วก็ช่วงนี้จะยุ่งๆกับเรื่องคนด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้หรือว่าทำไม่ได้ครับทำได้ดีด้วยนะฮะดาวประจำตัวเริ่มแข็งแรงและดาวพระเกตทับหรือทำให้ไอเดียช่วงนี้คิดกระฉูดหมดเลยนะครับการแก้ปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้นะครับโอเคเรื่องของการเงินครับค่าใช้จ่ายวันนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวมาอีกแล้วนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆบางคนอาจจะไปกินไปเที่ยวหรือนัดกับเพื่อนนะหรือบางทีจะเจอของที่ถูกใจคือมันเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แบบซื้ออะไรเยอะแยะหรือว่าไม่ได้แบบใช้อะไรที่เกินเลยนะครับผมว่าเราซื้อของที่จำเป็นทั้งนั้นนะฮะหรือว่าเจอของที่ถูกใจเนี่ยมันก็จำเป็นหรือว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เราทำให้ใจมันฟูขึ้นเนาะเวลาซื้ออะไรที่เราถูกใจนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะหมุนเงินก็หมุนทันดาวการเงินยังพอมีลุ้นแล้วว่าพอที่จะแก้ปัญหาได้อยู่นะ แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่ ใครเป็นเจ้าของกิจการครับวันนี้เป็นวันที่ต้องระมัดระวังลูกน้องทำงานผิดพลาดได้ง่ายนะอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่2ช่วงนี้ดาวพุธโคจรเป็นมรณะคุณระวังการสื่อสารดีๆนะคุยอะไรตกลงไม่ตรงไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะครับหรือเอกสารผิดหลุดผิดพลาดตกหล่นคุณต้องเช็คให้ละเอียดก่อนเซ็นเอกสารแล้วก็คอยตรวจดูดีๆว่า ทั้งเอกสารทั้งตัวเลขนะครับดูดีๆให้ละเอียดนะครับเดี๋ยวคุณจะเจอจุดที่มันผิดจะได้แก้ทันแล้วก็อย่าทำอะไรเร็วเกินหรือตัดสินใจเร็วเกินนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าข่าวสารข้อมูลโอกาสที่จะหลุดได้ง่ายหรือว่าขี้หลงขี้ลืมนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักครับทั้งคนโสดคนไม่โสดความรักเด่นในการพบเจอพูดคุยนะครับแต่ช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายครับสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังเรื่องของกรดไหลย้อนร้อนในแล้วก็เรื่องของการปวดเข่านะครับบางคนเป็นภูมิแพ้นะต้องระมัดระวังนะครับใครเป็นภูมิแพ้ช่วงนี้มันจะกำเริบได้นะฮะส่วนท่านอยู่ในวัยสวครับปวดหลังคอบ่าไหล่ครับหลักๆเลยครับพวกข้อกระดูกพวกนี้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับต่อมาชาวราศีกุมฮะกิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามวันนี้มีความคืบหน้าไปทางที่ดีขึ้นครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในเรือนภพกัมมะคือการงานนะฮะช่วงนี้มีงานหรือว่ามีภารกิจเพิ่มเติมเข้ามาเฉยเลยนะครับอาจจะต้องจำเป็นต้องเดินทางระยะสั้น จำเป็นต้องติดต่องานหรือว่าต้องแก้งานนะครับหรือมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องริเริ่มหรือว่าต้องแก้ปัญหาแปลว่าวันนี้ไม่ว่าง อาจจะมีเหตุต้องทำอะไรบางทีเรากะว่า งานคงจะ ไหลตาม <coughs> ปกตินะฮะแต่เอาจริงๆแล้วอยู่ดีๆมีงานด่วนเข้ามาอยู่ดีๆมีงานต้องแก้ปัญหาเข้ามาอยู่ดีๆมีคนใช้ไว้วานให้เราไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือบางทีมันมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องไปชำระอะไรพวกนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ ดูยุ่งๆพอสมควรนะครับไม่ค่อยว่างนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาก็เลยบอกว่าช่วงนี้รัดกุมรอบคอบหน่อยนะระวังงานหลุดเพราะว่าบางที ทำอะไรหลายๆอย่างในวันเดียวกันนะครับมันก็มีเหตุให้หลุดได้ง่ายๆนะครับ โอเคต่อมาครับ <coughs> เรื่องของ การเงินอันนี้น่าสนใจครับมุมดาวการเงินค้าขายครับวันนี้ก็เรียกว่ามีข่าวดีๆนะผมว่านะครับมันมีข่าวดีจะเป็นเรื่องของ ลูกค้าหรือว่าสินค้านะครับคุณจะใช้ไอเดียในการที่จะขายเยอะหน่อยนะบางทีอาจจะต้องใช้ไอเดียใช้โปรโมชั่นใช้วิธีการกระตุ้นการตลาดหรืออะไรก็ตามนะครับเรียกว่าช่วงนี้ใช้ศักยภาพในการแก้ปัญหาเยอะหน่อยครับแต่ก็ขายได้ดีครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับวันนี้ระวังหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขเรื่องของการเงินนะครับรวมไปถึงเรื่องของการสนทนานะครับบางทีอาจจะคุยกับใครแล้วตกลงไม่ค่อยคุยแล้วไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นคุณต้องมีหลักฐานมีอะไรที่มันชัดเจนฉะนั้นวันนี้อย่าประมาทในการสนทนาในการ คุยกับใครนะครับ แล้วก็ลูกน้องนะมีดวงแบบทำงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะครับพยายามดูผมว่าวันนี้ปัญหาจุกจิกค่อนข้างเยอะปัญหาใหญ่ไม่ค่อยน่าซีเรียสปัญหาจุกจิกค่อนข้างเยอะแต่ถ้าใครบอกโอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับประการต่อมาเรื่องของความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดครับความรักวันนี้ก็เป็นวันที่เริ่มดีขึ้นเล็กน้อยนะครับใครที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความรักมันดูอึมครึมดูคลุมเครือดูจืดๆไปหน่อยนะครับในช่วงวันนี้อาจจะมีการคุยกันเยอะขึ้นแล้วก็เข้าใจกันง่ายขึ้นแล้วก็มีอะไรที่ทำร่วมกันหรือบางทีอาจจะมีการคิดหรือว่าแก้ปัญหานะครับมีการสนทนากันได้ดีขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเด่นแล้วกันนะครับสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้คือเจ็บคอร้อนในครับแล้วก็วิงเวียนศีรษะครับช่วงนี้มันเหมือนกับว่าจะมีโรคประจำตัวครับใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้มันจะปะทุกลับมาได้นะครับประการต่อมานะช่วงนี้นะครับ ผมนึกถึงเรื่องของคนเกิดราศีกุมนะแล้วมีโรคประจำตัวอะไรที่มักจะเป็นบ่อยๆนะครับเหมือนกับอยู่ดีมักจะเป็นความดันนะหรือว่ากินอะไรนิดอะไรหน่อยนะครับก็ท้องเสียอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นทั้งคนที่ อยู่ในวัยสวนะครับแล้วก็คนทั่วไปนะครับของคนราศีกุมนี่แหละโรคประจำตัวที่คุณมักเป็นนะครับช่วงนี้มันจะเริ่มกำเริบขึ้นมาไม่ใช่วันนี้ด้วยนะบอกว่าช่วงอย่างนี้ไปนะครับจนถึง ประมาณต้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังโรคเก่าๆโรคประจำตัวด้วยเนอะต่อมาครับคนราศีมีนครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามมีแนวโน้มนะครับไปในทางที่ดีขึ้นฮะดาวพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะโคจรมาอยู่ในภพสุภะแปลว่าภารกิจจุกจิกภารกิจทั่วไปภารกิจที่เพิ่มเข้ามาเราทำได้ดีมากมีชื่อเสียงหรือว่ามีคนชื่นชมแล้วก็มุมดาวของคนช่วยเหลือก็ยังมีแล้วก็ภารกิจหลักครับก็ทำได้ดีด้วยแต่ว่าวันนี้จะหงุดหงิดกับคนรอบข้างหรือว่าการติดต่อการสื่อสารกับคนบางคนสักเล็กน้อยนะครับบางทีจะมีอะไรที่ทำให้เราแบบขุ่นเคืองใจไม่ค่อยสบายกายใจบ้างครับแต่อย่าไปซีเรียสเครียดมากนะครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้วันนี้ข้อดีครับคือการจัดการกับปัญหาต่างๆนานาผมเห็นว่ามันมีการจัดการที่ดีขึ้นนะครับกระชับดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะแก้ปัญหานะครับเรื่องยากๆมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงวันนี้เรื่องของการเงินครับวันนี้มีดวงการหมุนเงินได้หนักหน่วงขึ้นเนาะบางทีเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยประมาณแบบนี้นะครับฉะนั้นอะไรที่จำเป็นก็โอเคคุณก็ใช้แล้วก็ชำระแล้วก็ซื้อไปเถอะนะฮะแต่อะไรที่ยังไม่จำเป็นในช่วงเดือนนี้ครับแต่ซื้อไว้ก่อนหรือว่าซื้อไว้ล่วงหน้านะฮะหรือว่าบางทีอาจจะเห็นมันลดราคาถูกดีนะครับผมว่าช่วงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนที่เราหรือว่าช่วงที่เราจำเป็นเดี๋ยวมันลดอีกนะครับฉะนั้นไม่ต้องรีบสะสมซื้อของเซลล์มากเกินนะฮะนะผมอยากให้ช่วง วันนี้หรือว่าเดือนนี้นะครับ เก็บเงินสดเอาไว้ให้ยาวนานที่สุดนะครับจนกว่าเงินเดือนก้อนใหม่ของเดือนหน้ามันจะออกนะฮะนี่คุณต้องดึงเงินก้อนของที่จะได้นี่นะครับให้นานที่สุดนะฮะนี่คือสิ่งที่แนะนำเนาะประการต่อมาครับเรื่องของความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดครับความรักวันนี้เป็นความรักที่ดีนะฮะในการอยู่ด้วยกันพบเจอพูดคุยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรด้วยกันครับดวงเสริมกันและกันเลยนะฮะฉะนั้นคุณจะช่วยเหลือเขาหรือเขาจะช่วยเหลือเราก็สามารถจะช่วยแล้วก็ทำได้นะครับกิจกรรมอะไรที่ทำนะครับในช่วงวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นวันที่ดีนะครับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักนะฮะการพูดคุยใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอ้โหคุณจะมีพลังจิตพลังใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเขาจะทำให้เรามีความสุขหรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกดีนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีเกี่ยวกับการที่อยู่ใกล้ชิดลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่ต้องระวังคือเจ็บคอร้อนในครับแล้วก็วิงเวียนศีรษะอีกอย่างที่ต้องระมัดระวังคือการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับร่างกายช่วงนี้รู้สึกว่ามันรวนๆเลๆเนาะร่างกายมันไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับอย่างนี้ก็ต้องเตือนไว้นะครับถึงคนราศีมีนเลยนะฮะไม่ว่าจะทุกเพศทุกวัยนะครับร่างกายช่วงนี้มันไม่ค่อยเต็มร้อยแล้วก็อยู่ดีมันอาจจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆเข้ามาด้วยครับอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะฮะระวังภูมิแพ้กันด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาอีกนิดนึงนะฮะใครที่ ทำเรื่องสำคัญวันนี้นะครับเพราะเอิญว่าบางคนมีเรื่องสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับแนวโน้มนะครับจะมีอุปสรรคก่อนและจะสำเร็จนะครับเผื่อเวลาถ้าต้องมีการนัดหมายเผื่อเวลาไว้หน่อยเพราะว่าการเดินทางจะมีปัญหานะโอเคนะครับประมาณนี้แหละมาดูบทสรุปนะครับคนราศีมังกรครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีมังกรเสื้อผ้าวันนี้สีสว่างสดใสเข้าไปเลยนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นคอมไมน่าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมครับกิจกรรมที่ทำวันนี้มีเรื่องของ ความคืบหน้าครับไปในทางที่ดีขึ้นนะฮะการแก้ปัญหาก็ดีขึ้นนะครับช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่นะครับก็จริงๆก็ยังพอช่วยเหลือเราได้นะครับวันนี้เรียง step งานดีๆอะไรควรทำก่อนหลังอันนี้สำคัญมากครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าวันนี้งานจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนเลยนะครับฉะนั้นอะไรที่มันจำเป็นด่วนๆโอเคเอามาทำก่อนอะไรที่ยังไม่จำเป็นคุณอย่าเพิ่งรีบแตะมานะครับเอาโฟกัสในเรื่องของความจำเป็นในช่วงนี้ก่อนนะครับเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยแรงนะโอเคนะครับต่อมาชาวราศีกุมครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีกุมดวงตานะครับ ราศีกุมนี่ดวงตาเป็นคนที่เด่นอยู่แล้วนะครับดาวราหูประดับประจำตัวครับดวงตาจริงๆเป็นดวงตาที่มีพลังนะครับราศีนี้เป็นราศีที่พอจ้องตานะครับมันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าวิ่งนะครับจุดๆๆนะครับนี่เพราะฉะนั้นเป็นคนที่จ้องตาคนแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะหลบสายตาหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งจะรู้สึกประหม่าได้นะครับนี่ถ้าฝึก ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเหมือนกับฝึกกสิณหรือว่าเอาง่ายๆคือคุณพยายามทำให้ดวงตามีพลังให้ได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะคุยกับใครแล้วจ้องตาเขาเขาจะเชื่อถือเราง่ายนะครับ แต่ต้องดูกาลเทศะนะไม่ใช่ไปจ้องแบบจะฆ่าฟันกันไม่ได้นะครับหรือว่าจะคาดคั้นอะไรไม่ได้นะฮะโอเคนะเรื่องของมันครับวันนี้ภารกิจนะครับแล้วก็ ภารกิจหน้าที่การงานครับวันนี้ทำอะไรก็ตามงานจะเยอะหน่อยนะครับฉะนั้นคุณต้องรีบๆเคลียร์งานให้จบให้ไวแล้วก็ใครที่มีภารกิจอะไรสำคัญสำคัญนะครับรีบจบให้ไวเลยนะครับแล้วก็ระวังอย่างหนึ่งนะวันนี้อาจจะมีเจอเรียกว่าคน สั่งอย่างได้อย่างหรือพูดอะไรแล้วไม่เป็นคำพูดนะครับ ฉะนั้นคุณก็เตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับบางทีจะนัดหมายแล้วเขาก็ไม่มาหรือเบรกอะไรก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วงานเยอะคุณแค่เคลียร์งานวันนี้ก็หมดวันแล้วนะฮะโอเคต่อมาครับชาวราศีมีนครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีมีนเสื้อผ้าวันนี้ทูโทน2สีครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากนะครับแล้วก็กลิ่นกายให้หอมนะฮะกิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามวันนี้การเจรจาติดต่อต่อรองดีขึ้นนะครับแฟนหรือว่าคนใกล้ชิดช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีบริวารนะครับจะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับเขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายเนาะและข้อดีคือใครที่มีลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงครับเขาจะทำให้เรามีความสุขนะฮะช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดเขาเราจะมีพลังเต็มที่เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้ต้องระวังคือระวังคนผิดคำพูดกับเรานะครับหรือว่านัดไม่เป็นนัดนะฮะและอีกอย่างคือช่วงนี้ระวังเอกสารหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายๆนะครับฉะนั้นดูแลเรื่องเอกสารแล้วก็ดูแลเรื่องตัวเลขดูแลเรื่องลายเซ็นใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขลายเซ็นวันนี้ต้องรัดกุมรอบคอบเป็นพิเศษนะครับโอเคครับจบครับขอให้โชคดีครับใครที่ฟังคลิปนี้กลางค่ำกลางคืนก็ มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็หลับฝันดีนะฮะใครที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไป ก็ขอให้เดินทางหรือว่าจะทำอะไรที่สำคัญสำคัญหรือว่าจะ มีกิจกรรมอะไรก็ตามขอให้สำเร็จนะครับอย่างที่เราต้องการครับแม้ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนขอให้สำเร็จแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันนะสวัสดีครับ